วีซ่า E9 สามารถไปรับลูกมาเที่ยวด้วยตัวเองได้ไหมคะลูกอายุ 8 ขวบได้นะคะ ตัววีซ่า E9 เนี่ยถ้าเด็กอายุต่ำกว่า 17 นะคะ 17 18 เนี่ยไม่ต้องลง KETA ก็คือคุณแม่กับลูกเนี่ยก็คือว่าสามารถบินเข้ามานะคะ แล้วก็ตม.อาจจะสอบถามนะคะน้องก็ต้องเตรียมเอกสารนะคะ เป็นใบสูติบัตรนะคะว่าเราเนี่ยเป็นแม่ของเด็กเนาะสามารถทำได้นะคะ แล้วน้องก็ต้องบินกลับไปส่งลูกเองแบบนี้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าน้องจะเอาคนอื่นมาด้วยที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ผู้ติดตามที่มาด้วยเนี่ยเขาจะต้องลง KETA นะสำหรับคนอื่นนะคะ แต่ถ้าผู้มีวีซ่า E9 เนี่ยเขาสามารถใช้พาสปอร์ตใบวีซ่าเนี่ยเดินทางเข้าออกประเทศได้อยู่แล้วเนาะแต่สำหรับคนอื่น เช่นคุณน้านะคะ อยากจะเอาน้ากับหลานกับลูกของเราเนี่ยมาเที่ยวด้วยเอาน้องสาวมาเที่ยวด้วยแบบนี้คนที่มาอีกคนเนี่ยต้องลง KETA นะคะ ถ้าลงผ่านถึงจะบินได้นะคะ ถ้าลงไม่ผ่านบินไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 18 นะคะ และคนผู้มีอายุนะคะ เกิน 65 ปีขึ้นไป อันนี้ไม่ต้องลงค่ะ ส่วนใครอยากไปเกาหลีนะต้องลง KETA ก่อน ใครลงไม่เป็นมาดามรับลง KETA แถมฟรีแผนทริปท่องเที่ยว และแนะนำนะคะเอกสารเบื้องต้นเลยที่น้องจะต้องเตรียมไปเกาหลีนะคะใครสนใจงานลง KETA ทักลิงก์จิ้มมาที่แอปเขียวหรือแอปฟ้าของมาดามได้เลยค่ะ